ครับผมออกจากอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างแล้วนะครับ เพื่อที่จะไป บนหลนอีกรอบนึงนะผมทำไอ้ บลูทูธ รีโมทบลูทูธหายนะครับ ถ้าได้คืนก็ดีถ้าไม่ได้คืนก็คงต้องไปตามน้ำนะครับรอบนี้ ต้องไปวางแผนการเดินทางใหม่แล้ว ต้องมีความคิดใช้กระเป๋าอีกแบบนึงใช้กระเป๋าทั่วไปไม่ได้กระเป๋าที่มีสัญญาณแจ้งเตือนว่ามึงยังไม่ปิดนะอะไรเงี้ยมีหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ว่าหายตรงไหนนะครับผมจะลองดูระหว่างทางไปเรื่อยๆก่อน มันจะเจอนะ ไม่รู้ว่าจะหล่นตรงไหน พอดีผมทำของร่วง ก็เลยกลับมาดูว่ามีหรือเปล่า กระเป๋าเล็กๆอะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดู เพราะว่าเมื่อเช้าผมกลับไปรอบนึงลืมของไว้แล้วกลับไปเอา มันไม่มี อ๋อมันเป็นกระเป๋าใบเล็กๆเลยฮะ นี่เมื่อเช้าเราก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บนมันน่าจะมีเพราะว่า ไม่เสียเวลาขึ้นเนาะ ไม่น่าจะเจอ สรุปผมไม่เจอนะครับไปต่อดีกว่าเสียเวลา ผมเดินกลับไป ถ้ามันหล่นไปรอบไหน มาไม่เจอ อ๋อโอเคเอาให้สองอ่ะ ครับ กลัววิ่งไปแล้วไม่เจอปั๊มแน่ อ๋อไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะ
จะไปทางไหน
นี่
จะไปนี่
ใช่ เออ วิ่งมาหรือไม่ได้สังเกตไม่รู้
ก็เป็นเขา
อ๋อ
จะไปไหน
อุทยานแห่งชาติ
ทางที่เหรอ
ใช่ครับผม แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาอะไรทรายขาว
ไป
ปัตตานี
ไปทางนี้ใกล้
อะไรนะครับ
ใกล้บ้านใช่ไหม ที่ยังไปนอนอยู่บ้าน พี่สาวของแฟนนั่นอยู่ทางขึ้นน้ำตกเลย
อ๋อครับ
บ้านพี่สาว อยู่ข้างล่างนะ
ครับ
บอถึงกิโลเมตรใช่ไหมโค้งขึ้นไปลานจอดรถนะ
ครับ
บ้านพี่สาวอยู่ข้างล่างนั้น
อ๋อ
ปลูกทุเรียนปลูกอะไรอยู่ ก็ไปเข้า
อืมอืมอืม
พอปิดร้านก็ไปเข้านอน
ตอนแรกว่าจะไปไกลกว่านี้แต่ว่าไม่ไหวแล้วบอมพูดต้องทำงาน
ถ้าไปทางนี้ไปทางใกล้อ่าว
ทางไหนนะฮะ
ทางใกล้
อ๋อแต่ว่าผมจะไม่ผ่านสันคราคีรี
มันคนละเส้นทางกัน
อ๋อ
ถ้าเราออกทางนี้ก็ไปออกทาง ก็ได้ไปออก
ผมปักหมุดไว้มันก็วิ่งได้อยู่ จึ๊บ มันจะย้อนนิดนึงอ่ะ
อืมถ้าสมมติเราไปทางนั้นจะออกที่หมู่บ้านอะไรตรงนั้น
เนี่ยฮะ
รู้สึกว่าเงาะลาเตไม่ใช่ไหม
อืม แต่หมูใกล้ถึงยะลาแล้วนะเนี่ย
อืมเราไปทางนั้น
ครับ
ไปทางนี้จะเป็นเขาใต้
อ๋อครับ โอเค มาจากอุทยานแห่งชาติ
นะคะ
ใช่ครับผม ครับ
มาคันเดียว
คันเดียวเลย ไปครับเติมน้ำมัน2 ลิตร สวัสดีครับอีลิงนะครับทีนี้ผมอยู่เป็นอุทยานแห่งชาติสันกาคีรีแล้วนะครับ ไหนว่าป้ายมันถึงแล้วว่ะ ใช่ว่าอยู่ตรงไหนครับ
ข้างบนเลยครับ
เราต้องวิ่งเข้าไปอีกใช่ไหม
ครับวิ่งเลยได้ประมาณ
อ๋อ
700 เมตร
อ๋อโอเคแผนที่มันถึงแล้วอ่ะโอเคได้ครับ
ทางเลยครับ
โอเคครับผมอยู่ฝั่งไหนครับ
อยู่มันทะลุทะยานเลยครับ
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับพี่
100 เมตรประมาณนั้นแหละ
ครับผมครับได้ครับขอบคุณครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วอุทยานมีเจ้าหน้าที่อยู่ไหม ปัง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  ปังปัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีคนอยู่ อเมริกันนักท่องเที่ยว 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 ปั๊บ ปะลาลาปั๊มปั๊ม ปะลาลาปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาสแตมป์ตาอุทยานนะครับ อะไรนะครับ อ๋อผมมาจากกรุงเทพมาเรื่อย
อ๋อขี่รถลงมาเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับแต่ว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาไหนกัน
จะเป็นไปไม่ทันนะผมก็เลยแต่อยู่ขากลับแล้วจะได้จะไปให้ถึงเบตง
อ๋อน่าจะทันค่ะถ้ามอเตอร์ไซค์น่าจะเร็ว
ผมจะไปนี้ต่อไงไอ้เลยนะ ไอ้
น้ำตกทรายขาวหรือว่าเขาน้ำค้างถ้าน้ำตกทรายขาวแนะนำว่าทางที่ว่าไปเร็วที่สุดก็คือต้องออกไปทางวังโอค่ะ
ใช่
วังโอแล้วก็เข้าไปในสะบ้าย้อยมันจะเขียนว่าแถวบ้านโหนดมันก็จะมีทางที่ว่าทางลัดไปน้ำตกทรายขาวแล้วก็ออกไปทางวัดช่างให้อะไรก็คือมันไปได้
อ๋อ
มันออกอำเภอโคกโพเลยอะค่ะตรงนั้น
ผมไม่รู้เหมือนกันผมไปทาง Google Map อะนะ
ตามตามตามติดไอ้นั้นเลยค่ะ Google ก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ
อืม
มันมีทางลัดอยู่
จากนี้ไปเบตงเท่าไหร่นะครับ
จากนี้ไปเบตงไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ระยะทาง
อ๋อ
แต่ถ้าพูดถึงนั้นพี่เคยวิ่งอยู่ประมาณสัก4 ชั่วโมงน่าจะถึงแต่ถ้านั่นคือรถยนต์นะคะแต่ถ้ามอไซค์น่าจะเร็วกว่า
โอ้ อ๋อ
น่าจะเร็วกว่า
ผมต้องทำงานวันพุธไงก็เลยไม่ทันหรอก
อ๋อ
ก็เลยว่าจะ
ทันค่ะทันทันน่าจะทันดูแล้ว
น่าจะทันใช่ไหม
ค่ะน่าจะทัน
ผมก็หวังเล็กๆว่าจะทันแต่ว่าแต่ก็แต่ทำใจไว้นิดนึงนะเพราะว่าอันนี้อยู่หน้าเท่าไหร่ครับอุทยานที่นี่
หน้า90ค่ะถ้าจำไม่ผิดหน้า90บางเล่มรู้สึกว่าเล่มเก่าเล่มใหม่ไม่แน่ใจนะเหมือนกัน
หน้า 90 อันนี้น่าจะเล่ม155ป่ะ108ไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อ
หน้า90ใช่ไหม
มันเป็นอุทยานเตรียมการด้วยค่ะ
อ๋อเต็มการที่นี่เต็มการใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นนะคะ
โอเค
มันเป็นรูป
หน้า90คู่
ค่ะ อืม
โอเค
อืมค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตไปโชว์รูปนิดนึงนะคะ
เอาได้ครับได้เลยสองเล่มเลย
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนก็ของผมด้วยอ่ะ <laughs> ผมมาทำของหายคลิปเนี้ยเนี่ย ไอ้บลูทูธโทรศัพท์ก็ทำหายจะได้ถ่ายรูป
ค่ะ อนุญาตนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสาม อันเหนียวอีกสักรูปนะคะ
นอนถ่ายเนี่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 ยแนวนอนเออเนี่ยแนวตั้ง
โอเคค่ะ แนวตั้งแนวตั้งใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งสองสามครึ่งตัวลูก
ครับผม โอเคครับ ครับ
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรท่องเที่ยวบ้างครับ
ที่นี่ส่วนมากจะเป็นพวกนกมากกว่าค่ะนกที่เราติดก็คือนกที่ว่าเจอที่อุทยานของเราเรื่องขึ้นชื่อก็คือตอนนี้ที่เพิ่งเจอก็คือนกเงือกด
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามีคนมาถ่ายรูปอะไรเยอะดิ
ำเยอะค่ะพวกไกด์เบิร์ดจะเยอะมาก
อ๋อ ต้องใช้กล้องดูดิ
นักท่องเที่ยวค่ะมีชาวต่างชาติที่เข้ามาด้วย
อ๋อใช่ไหมผมก็
ค่ะสี่ห้าหกคนช่วงหน้าปีใหม่แล้วก็หลังจากปีใหม่
อ๋อมาถ่ายรูปเหมือนกัน
เหมือนกับว่าเป็นช่วงๆใช่ค่ะเขาก็มาดูนกบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
โอเคครับ
แต่ส่วนมากพวกไกด์เบิร์ดคือเขาจะรู้จักกันที่นี่เยอะ
อื
นักท่องเที่ยวที่ว่ามาเที่ยวชมธรรมชาตินี่ก็คือยังน้อยอยู่
ม ยังน้อยอยู่
แล้วก็อีกมากก็คือที่มากางเต็นท์นะคะ
อ๋อมากันเป็น
ค่ะเหมือนกับเบตงเพราะว่าอากาศมันหนาว
อ๋อ
มันมีหมอกอะไรด้วยค่ะช่วงเช้า
อืมเสียดายไม่มีเวลาเลยผมอะ
ไม่เป็นไรค่ะรอบหน้ามาได้อีก
เออ
เมื่อก่อนทางดินแดงเดี๋ยวนี้คือพัฒนาขึ้นเยอะค่ะเดี๋ยวรบกวนช่วยเซ็นชื่อให้นิดนึงนะคะเป็นผู้ลงทะเบียน
อ๋อครับมันดีขึ้นเลย อ๋อได้ได้ 12อันนี้12แล้วเหรอ
ค่ะ12นะคะ12 สอง
โอเค ใช่ไหม
อาจจะเงียบสักนิดหนึ่งวันที่10วันคนจะเยอะสักนิดหนึ่งประมาณ60กว่าคนนะคะ
อ๋อวันที่ 10 วันอะไร
วันที่ 10 ใช่ค่ะตรงกับวัน
วันอาทิตย์เหรอ หรือว่า
ไว้กงวันเสาร์พอดีรู้สึกตรงกับวัน
อ๋อ วันเสาร์ผมวันเสาร์ผมอยู่ไหนนะวันเสาร์
เที่ยววันเที่ยว วันเสาร์ตรงกับวันเที่ยวพอดี
ผมไปข้ามจะอยู่หลีเป๊ะมันกลับมาข้ามกลับมาก็คนยังเยอะอยู่นะฝั่งสตูลอ่ะคนเพียบเลยอ่ะแล้วผมเจอคนมาเลเยอะมากเลย
ค่ะ เขาไปเที่ยว เขาเที่ยวช่วงตรุษจีนด้วยอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาจะเที่ยวกันเพราะว่าที่คือมันตรงกับวันเที่ยววันศุกร์วันไหว้
เพิ่งรู้นะว่าไอ้ชาวมาเลเขาเชื้อสายจีนอ่ะ
ใช่ค่ะเขาผสมกันหลายสายด้วย
เออผมไม่รู้เลยไปเจออยู่ที่ สงขลาแล้วแหละไปเจอที่อะไรนะ ควนอะไรนะควน
ควนเนียงเหรอคะ
หลง
อ๋อควนหรนฮิว
เออกลับไป มีแต่ผม
อ๋อ
คนจีนที่ไหนมาว่าที่ไหนได้ออกมาจากมาเลเซีย
ค่ะเขาจะเที่ยวเยอะเพราะว่าเป็นวันเที่ยววันศุกร์เขาจะไหว้กันเพราะวันที่10ก็คือเขาจะเริ่มเที่ยวบางคนก็กลับน่าจะวันนี้กลับถึงบ้านกันวันที่ 12
อ๋อครับ โอเค ได้ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมวางแผนนิดนึงว่าจะเอายังไงต่อดี
ค่ะค่ะเดี๋ยวพอออกไปข้างนอกก็จะมีสัญญาณเราก็สามารถเปิดแบบ Google ได้ค่ะว่าแต่ที่นี่มันไม่มีสัญญาณ
อ๋อ อ๋อที่นี่ไม่มีสัญญาณเลยฮะ
ค่ะ
โอเคครับ
ใช้สัญญาณโทรศัพท์
อ๋อ
สวัสดีครับผมออกจาก อุทยานแห่งชาติสังขลาคีรีแล้วนะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบนะจะเป็นอุทยานแห่งชาติ เราเตรียมการนะครับยังไม่ได้ขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็มาเที่ยวได้นะครับที่นี่เจ้าหน้าที่บริการดีมากนะครับจะมาถ่ายรูปให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ถ่ายรูปผมหาย มันไม่มีสัญญาณนะครับข้างในเดี๋ยวผมต้องมาหาสัญญาณข้างนอกก่อนแล้วก็ เอาวางแผนนิดนึงว่าผมยังไงดีเจ้าหน้าที่บอกผมว่าไป เบตงทันครับผม ทันแล้วก็3 ชั่วโมงนิดหน่อย แต่บอกว่าประมาณ3-4 ชั่วโมงอ่ะผมก็เลยกำลังข้องใจอยู่ว่ายังไงดี ที่ประมาณ 2.4 กิโลผมจะถึงอุทยานแล้วนะครับอันนี้เราเป็นทางเข้านะครับ โอ้เป็นเทือกเขาเลยนะข้างบนมีเป็นวัดอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนเลย โอ้ตรงนี้ เป็นรถขนมเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ อ๋อจอดตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค
นี่เดี๋ยว ของเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของเยอะตรงนี้ก็ได้
ได้ครับได้ครับ